สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการซ่อมปั้มลม สิบสอง โวลต์กับรถยนต์นะครับ เมื่อเราซื้อมาใหม่ๆมันก็ใช้ดีครับเมื่อใช้ไปนานๆนะครับ พวกเฟืองพวกแกนของ ของเฟืองครับมันจะสึกหรอแล้วทำให้มันเกิดอาการหลวมนะครับหลวมเสร็จแล้วก็ ไม่มีแรงนะครับไม่สามารถที่จะปั้มลมได้นะครับวันนี้จะมาแนะนำ การซ่อมแบบ ไม่ยากนะครับ มีสองตัวครับตัวหนึ่งก็ตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวนี้ตัวเก่า แรกก็เปิดฝามาก่อนนะครับ เปิดฝาก็จะเห็น พวก นี้นะครับอยู่ข้างใน มาดูกันนะครับว่า จะทำยังไงซ่อมตัวไหนนะครับ เมื่อถอดออกมาก็จะมีสายไฟนะครับพวกสายไฟพวกนี้เชื่อมต่ออยู่ นะครับ สายไฟพวกนี้เชื่อมต่ออยู่กับมอเตอร์นะครับเราก็ถอดออก ตรงนี้มันจะมีสายไฟเสียบอยู่นะครับ เราก็จะได้ชุดนี้ออกมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะคล้ายๆกันนะครับ พวกปั้มลมไฟฟ้า สิบสอง โวลต์นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ แกนตัวนี้ครับ แกนตัวนี้มันสึก เมื่อมันสึก ทำให้ตัวนี้มันดิ้นได้นะครับทำให้เฟืองพลาสติกตัวนี้มันดิ้นได้ ส่วนตัวแกนโลหะนี้ จะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนแกน มอเตอร์ตัวนี้จะไม่มีปัญหา ปัญหาคือแกนพลาสติกตัวนี้นะครับ ถ้ามันสึกแล้วมันดิ้นได้เมื่อดิ้นได้เวลามอเตอร์มันหมุน ทำให้ ตัวเฟืองตัวนี้มันดีดขึ้นแล้วก็มันไม่มันไม่จับกันนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือถอดชุดนี้ออกมา แล้วก็หาบูทนะครับ บูทมาใส่ตรงแกนตัวนี้ เพื่อไม่ให้ ตัวนี้มันดิ้นได้นะครับให้มันนิ่งอยู่กับที่ เวลามอเตอร์มันหมุนก็มันก็จะมีแรง ส่วนตัวนี้เป็นกระบอกสูบครับ มีน็อตสองตัว จากนั้นก็ นี่ครับ ตรงฝาสูบมันจะมีวาล์ว วาล์ว ปิดลมเปิดลมปิดลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกสูบ มันก็ถอดได้นะครับนี่ครับ กระบอกสูบ ตรงนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับ เป็นลูกสูบลม จากนั้นเราก็ถอดมอเตอร์ออกนะครับน็อตสองตัว ออกมาก็เป็นเฟือง เฟืองเหล็กนะครับ แล้วก็มี กีบล็อก เฟืองอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราต้องเอาสลัก ตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ แต่เราก็ถอด เฟืองตัวนี้ออกมา เอาลูกสูบออกก่อนนะครับ ลูกสูบถอดได้นะครับแค่สวมไว้เฉยๆ นี่ครับ เฟืองก็จะหลุดออก แล้วก็ถอดลูกสูบออกมาครับ แกนตัวนี้ก็จะออกมา ปัญหาก็คือเห็นไหมครับ เมื่อใช้ไปนานๆแกนตัวนี้มันจะหลวม ทำให้ เฟืองตัวนี้นะครับ เฟืองมอเตอร์กับนี่มันไม่เข้าร่องกัน บางทีมันจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับทำให้ มอเตอร์ไม่หมุน เฟืองไม่หมุนนะครับเลยปั๊มลมไม่ได้ วิธีการนะครับ หนึ่ง หากาวติดเหล็กมานะครับ ต่อมาก็จะมี บูท บูทแบบนี้นะครับ สองอัน เพื่อจะมาใส่ ตรงนี้นะครับ ต้องใช้กาวติดเหล็ก นะครับ ในการประสาน ตอนนี้จะใช้ดอกสว่าน แบบเจดีนะครับ ควาดรูตัวนี้นะครับ เพื่อให้สามารถที่จะใส่บูททองเหลืองตัวนี้ได้ นะครับ
ฉันรู้นะว่าแกเป็นตำรวจปลอม ฉันเป็นตำรวจจริงๆบอกให้จอดไง อยู่ที่ไหน
อาจจะเป็นแหวนก็ได้นะครับแหวนที่หนาๆหน่อยนะครับ ใช้เป็นแหวนแล้วก็ใช้กาวติดเหล็กนะครับ เพื่อให้มันพอดีให้รูมันพอดีนะครับ เวลาใส่แกนแล้วมันจะได้แน่นนะครับ อันนี้ควานเสร็จนะครับใส่แหวนทองเหลืองลงไปจะพอดีนะครับไม่ต้องใส่บูทก็ได้นะครับ แหวนทองเหลืองหนาๆ แบบนี้นะครับแล้วก็ผสมกาวเหล็ก ติดเข้าไปเชื่อมให้มันแน่นสนิทนะครับ นิดหน่อยครับ ใช้ตะไบขัด นะครับให้มันแน่นพอดีนะครับใช้ตะไบขัด นะครับขัดให้มันเล็กลงนิดนึงก็จะได้ลงได้พอดีแน่นพอดีนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้กาวนะครับ เป็นกาว อีพ็อกซี่นะครับไม่ใช่กาวติดเหล็กแต่ว่าเป็นติดโลหะได้ติดโลหะได้นะครับ ผสมกันแบบนี้เลยนะครับ กาว สามนาทีนะครับเสร็จแล้วก็ ทาไว้ก่อนนะครับ พอดีไปหาซื้อกาวติดเหล็กไม่ได้แถวนี้ เสร็จแล้วก็ใส่แหวนลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่แหวนรอให้แห้งนะครับ ถ้าไม่มีบูททองเหลืองนะครับก็ใช้ แหวนตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย แหวนรองน็อตนะครับ ผสมกาวติดเหล็กเข้าไปแล้วก็แปะลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อย่างตัวนี้ก็เป็นบูทนะครับ อย่างด้านนี้เป็น แหวนตัวนี้นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ หรือไม่ก็หาเหล็กยาวๆแบบนี้นะครับ ที่ขนาดเท่ากับ แกน เท่ากับแกนนะครับ แล้วก็ ทาน้ำมัน ใช้ ผสมกาวติดเหล็กแล้วก็หลอม หลอมเบ้าตัวนี้ใหม่นะครับ ทาน้ำมันตัวนี้ก่อนแล้วก็ หลอมเบ้าตัวนี้ใหม่ให้มัน เต็มรูนะครับเสร็จแล้วก็หมุนเพื่อไม่ให้กาวติดเหล็กนะครับ เทไปในรู แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้กาวติดเหล็กมัน ติดกับแกนตัวนี้นะครับ จนว่ามันได้ที่แล้วค่อยเอาถอดเอาแกนตัวนี้ออก เขามีหลายแนวทางนะครับอันนี้เป็นแนะนำเบื้องต้นนะครับการผสม อันนี้ก็ใช้ สองอย่างนะครับ นี่ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะครับ รอให้กาวแห้งแล้วค่อยประกอบนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ใช้บูทนะครับบูททองเหลือง จากนั้นก็ ประกอบ ใส่แกนเข้าไป ใส่ลูกสูบครับ แล้วก็ใส่ลูกสูบนะครับ เป็นลูกสูบเป็นแบบนี้นะครับ กระบอกสูบ กระบอกสูบนะครับ วาล์วปิด ด้านบนนี้จะเป็นวาล์วนะครับ วาล์วปิดลม วาล์วปิดลมเปิดลมนะครับ หันตัวนี้ออกด้านนอก ประกอบไม่ยากนะครับ ใส่คลิปล็อกเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันฝืนมากก็ ถอดแล้วมาดูว่ากาวที่เราทาไว้มันเกินหรือเปล่านะครับ อาจจะฝืนนิดหน่อยครับนี่พยายามให้มันหมุนได้แบบนี้นะครับ แน่น ไม่มีขยับนะครับ ใส่เฟืองเสร็จนะครับใส่ลูกสูบเสร็จก็ใส่มอเตอร์นะครับ ใส่มอเตอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ ลูกสูบนะครับ ถ้าใส่ลูกสูบก่อนใส่มอเตอร์ไม่ได้นะเพราะว่าน็อตตัวนี้มันขวางกันใส่ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกสูบครับ ทดสอบแล้วถือว่าผ่านนะครับ ลมออก เอาใหม่ครับ กลัวบวกครับ กลัวลบ สำหรับลูกสูบนะครับ จะถอดให้ดูลูกสูบ เวลาใช้ไปนานๆอันนี้ก็อายุการใช้งานก็ พอสมควรนะครับ เป็นตัวเก่าตัวใหม่ก็ ยังไม่เสียนะครับ จะถอดให้ดูอีกทีนะครับลูกสูบ เวลาใช้ไปนานๆแล้วมัน ยางลูกสูบมันจะ ไม่แข็งตัวเหมือนเดิมนะครับ เวลาประกอบก็ให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้จะถอดให้ดูก่อน ก่อนที่จะสูบรถจริงนะครับ ถอดมาก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมีวาล์วนะครับวาล์วอลูมิเนียมนะครับ ปิดลม กระบอกสูบนะครับ ถอดออกมา ตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้ยางตัวนี้นะครับเป็นที่เก็บลมนะครับ งั้นเวลา เวลา เอาออกมา ให้ทำอย่างนี้ครับ ใช้ควงปากแบนก็ได้นะครับ แย่เข้าไปแล้วกางพยายามกางมันออกนะครับ กางออกแบบนี้นะครับ เพื่อเวลา เขาทำงานเขาจะอุ้มลมนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นลูกสูบนะครับ ตัวนี้สำคัญ จะมีแรงอัดลมหรือไม่อัดลมก็อยู่ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาประกอบตัวนี้นะครับ ก็เอาขึ้นมาข้างบนก่อน ครับก่อนจะใส่ลูกสูบนะครับ ให้ใส่กระบอกสูบก่อนนะครับ ใส่จาก ใส่จากด้านนี้ เข้าไปก่อน อัดเข้าไป แล้วก็ออกมาจ่อไว้ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยมาใส่ลูกสูบ นะครับ จากนั้น หัวลูกสูบเราจะมีแรงในการอัดลมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ควรจะต้องทำ นะครับ แล้วก็ประกอบ นะครับ ทากาวหลังทากาวนะครับ กาวปิดให้หมดตรงนี้นะครับ แล้วก็กระบอก ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหา แต่ลมมันจะอัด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 เข้ามาตรงนี้แล้วมันจะออกตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะออกมาที่เกวัดลม ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ทดสอบ อันนี้มือปิดไว้นะครับ นี่ครับ เรามือปิด ปิดปากค้างไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วลมมันจะดันเกิดแรงดันมหาศาลครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ จุดไม่อยู่จุดไม่อยู่ครับ นี่ครับติดแล้วครับติดแล้วครับ อันนี้จะทดสอบให้ดูนะครับ ดูเกวัดลม แล้วก็ปิด เอามือนิ้วปิดตัวนี้ไว้นะครับ ปิดตัวนี้ไว้นะครับ ในต่อซ้ายก่อน ให้ดูเกวัดลมนะครับ โอเคครับถือว่าใช้ได้ต่อไปก็จะสูบลมให้ดู อันดับแรกก็ ปล่อยลมก่อนนะครับมันมีลมอยู่แล้ว ปล่อยลมก่อนนะครับ ให้ล้อแบนเลย ว่าที่เราซ่อมจะได้ผลไหมนะครับ เรียบร้อยครับ ล้อก็แบนแล้วนะครับ ต่อไปก็ หลังจากปล่อยลมเรียบร้อยล้อแบนแล้วนะครับ ใส่หัวจุก เติมลมเข้าไป ปิดนะครับต่อมาก็จะ ต่อสายเลยนะครับ ตรงนี้ใช้มือหน่อย เข็มขึ้นมาแล้วนะครับยี่สิบ ขึ้นมายี่สิบแล้วนะครับ สามสิบ อ๋อเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันยางระเบิด นะครับเข็มใช้ว่าใช้ได้นะครับโอเค ก็เป็นแนวทางนะครับเอาไว้ซ่อม นะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็ราคา ในราชดาก็เห็นมีขาย สามสี่ร้อยครับเยอะแยะ ตัวนี้ผมซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบบาท เมื่อวานนี้ไปดู ร้านเดิมครับขึ้นไปเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ แพงมาก สามร้อย พี เอส ไอ นะครับ แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่ารุ่นนี้นะครับตอนนี้เกือบแปดร้อยนะครับ ก็ถ้าเรา แกะออกมาดูแล้วมีปัญหาตรงแกนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาตรงแกนตรงนี้นะครับ มันจะสึกแล้วก็ใช้กาวติดเหล็กแล้วก็แผ่น แหวน ใช้แหวนก็ได้ครับมาลองไว้แล้วก็กาวแห้งแล้วก็ค่อยประกอบ นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ